ราชก็ เวลานี้วงการแพทย์ก็กำลังที่จะเจริญขึ้นนะไปปรึกษาอศัลยกรรมนะคือการผ่าตัดก็ทำได้ เอาเนื้อเดทว่ามันเลือจ่ายเนี่ยเอาไปเสริมไปแทงก็ได้ทำได้นะ อ๋อหลวงพ่อแนะนำวันนั้นแล้วนั่นนะหรือไม่กันหรือไม่เอาของเราก็เอาของผักบวบเพื่อนพวกเราก็ได้ ของใครที่เลือจ่ายไม่ใครมึงหน่อยนี่แต่แบบ ควรไม่ได้ได้จ่ายทีนี้มึงงั้นเลือกเพื่ออ่าหรือมาเรื่องกูก็ก็มุกมึงอ่ะมันช่วยเชื่อไหมมุกโอ้ มึงพูดนายและพระเพราะเนื่องจากว่ามึงเป็นควายได้แต่กูเป็นควายเสียหน้าถึงแนวมันน่า อ่าที่นี่กูนี่เกิดมาไอ้พระมึงคิดแล้วว่ากูนั้นร่างกายกูไม่ช่วยไม่ห้ามจริงนะพระรูปดำนำดำแต่ว่ามึงแล่แต่กูนั้นต่างร่างต่างตัวว่ากูเกลี้ยงเขา ไม่มีแผลสักนิดนึงอ่า ทีนี้กูคิดว่านึงไม่ช่วยไม่ห้ามกูตายไปแล้วนี่ก็ค่อยตายไปต่างเกลี้ยงเนี่ยอย่าให้มีตำหนิอย่าให้มีแผลเป็นไปเลยอ่าแต่ว่าเอาแล้วแต่เมื่อมึงก็รองอย่างนี้ก็กูก็สุดมีใจเหมือนกัน ไม่ใช่กูก็มึงเปล่าเปล่ากูให้เบียร์ถึงไม่เบียร์แต่กูก่อนเราไปใกล้หน้าให้มึง อ่ากูว่ากูจริงเหมือนกันกับเพื่อนให้เพื่อนจริงกับกูดอก เออไม่ใช่กูเล่นเอาเปล่าเปล่าแต่กูพูดนี่ ไอ้นั่นมันยิงแรงไม่ได้เปล่าอ่าตอนเดียวกูตัดโมกูให้ทีนี้ไปถึงในในทีนี้ใกล้ๆก็เห็นอ่าวัดใจนี่กันเปลี่ยนแปลงได้แล้วโมกไปไหนเนี่ยเพื่อนพูดนะบางคนที่มันรู้มันว่ามันใกล้ มันใกล้แต่แล้ว อันจนกระจานแล้วตัดเนื้อใกล้ โลกประนามจัง ว่าเป็นคนชิ้นกิจชิ้นรายใหม่ต้องถึงกับตัดเนื้อเองใกล้กิน เอาละทีนี้ก็เมื่อมึงพูดอย่างนี้กูก็เสียสละเหมือนกันเนื้อที่เพื่อนเน็ตอยู่นี่กูรู้สึกว่ามัน ทำให้เป็นมีปมด้อยกับกูเหมือนกันแต่กูจะเอาเนื้อที่คนเมตให้มึงทีนี้เนื้อนี่ โมกนี้กูตัดไปแล้วตอนเนี้ยเบสต้องนักใจต้องจอรูปให้กูแล้วเรารูปกูอยู่ตรงนี้ ถึงต้องสร้างความตั้งใจกูต้องเสียเงินเสียทองต่อไปแล้วมึงให้ร่องพันไม่รวยพ่อไม่พ่อ ทีนี้กูว่าบันนี้ไอ้กูตัดเนื้อตัวเอิญได้เนื้อตรงไหนมึงไงเนื้อที่วัน ทีนี้มึงก็ไม่มีภาระอะไรเพราะกูตัดได้ติดร่องเชกว่านแหละติดรูว่านไปกัน อ๋อถ้ามันนั้นเลอะตุ้ง แหมเอ้ย กูไม่เอาจ้ะนะ นั่นนั่นจริงแรงมันจะ เพื่อนเพื่อนบอกกันตั้งเรียน เออแรกๆไหวปลาไม้มุกกันปออย่างจัวแต่นั่นปออย่างมุกขึ้นมามันไหวปลามุกว่านนั่นเนี่ย แล้วกินเล่แต่เพื่อนเออหลักกันปลื้อเรานี่นี่นี่ บ้านมึงไงมาโยเตมุกกูนี่นี่กูให้ใจอยู่กับรู้บ้านมึงนั่นไงกันจะ แรงบอกที่มึงกูไม่กูไม่ตอนกันนะโยมันนี่หลัดดวงเปรตนี่นะเมื่อครั้งแต่บอกมากับกูตายมันโยกับเคย ก็เป้าปลอมกันได้ล่าแล้วอาจารย์ อ๋อโกรธแล้วโกรธแล้วก็แรงแต่ใจดำเขา กินให้ได้ทั้งเองดอก เอาละอย่าทะเลาะกันลูกนะกลับไปบึกลาคอนกับเออน้ำจ่าจ่าก็กลับมาเยี่ยมกับเมื่อตามล่า จะปฏิวัติขึ้นครองรัฐ เมื่อที่ได้ คนต่างไล่จะลือลำชื่อต้องวัดไว้ ทดลองอวดวันนาน เมื่อกลางไพร ไม่น้อยใหญ่ลมมีน้ำการกระจาย จตุบาทวีบา อำนาจกลัวต่างมาตัวสะดอนตัน แหลมนี่นาย วันน้ำมองกันน้องนี่ อาทิตย์ใจ ย่องนี่ใหญ่เจ้าอิตากันเมื่อถึงฟ้าไหลพบอาจารย์ นั้นก็รับไว้เป็น อาจารย์ ท่านรับไว้เป็นศิษย์แล้วลูกอยากกินเป็นละ ที่วางใหญ่ สมดังกินเพราะใดก็กันตอมใจ จะยิงใหญ่ลือฤทธิ์เมืองอาก็อิตา เพราะเสื้อกรอมีดาหมอไม่ลูกนั่นนี่นะ กองสวรรค์ประทานให้ด้วยวาสนา อ่าใจใจแล้ว เสื้อ เดิน กรอบ นี่คือว่า มันเป็น ของ ของพระพระอินทร์เจ้าได้ หมอไม้ว่าเป็นเป็นแต่ว่าเป็นเป็นแต่ว่าเวลานานมาแล้วเออปานนั้นนะ มันลำบากกับฤาษีนี่เรา อืมแรงต้องเติมคำในช่องว่างห้าโมงมาเออที่นี่เสื้อกรอบนี่มันมีอา อาอานุภาพ ถ้าใจเขาเข้าแต่เขาว่าแล้ว จะสามารถอยู่ยงคงกระพัน ถ้าว่าต้องการว่า ติดสถานให้เป็นอาวุธก็จะมีอาวุธมาเมื่อยังห้าคนต้องต้อง แรงเบอร์เพื่อนช่วยนี่ลำบาก รู้ได้ว่าอายุไม่ยืนเท่าใดดูสิดีอ๋อย่า อย่าแจ้งเออ รอบรายได้กันเน้นจังเร็วเรา ของแกกี่กรันแรงนี่ แรงปานี้ไปรูกว่างต่อชาตินาวันบ่ายๆนู้น การขอให้เจ้า จง ต้องช่วยเรานะปลอดภัยฮะ พระเจ้ากราบลาหลวงพ่ออาจารย์ก่อนแล้ว วิชาความรู้ซึ่งจะอยู่ในบุคคลอย่างไรเราก็ควรเอาใช่ไหมครับ นะ นางแก้วนางแก้วอยู่ในตระกูลที่ต่ำช้าก็เราควรจะเลี้ยงครับใช่ การนมัสการลาหลวงพ่อเอ่อ เอ่อ อีล่ากันแล้วขอให้พวกสู้จงนึกว่า ครูถ้าสู้เดือด ร้อนไอ้ไรแล้วกันนึกว่ากูเป็นฤาษี องค์หนึ่งเทศ ช่วยเหลือพวกสู้ ได้ กันแล้วกันนะ โลก เข้าใจ ไหมอ่ะ โลก เข้าใจครับลาก่อนขอให้ ไม่ไม่ได้รับพ้นนะ ไปเม็ดแล้ว นาวยพรตาบอนวัฒนาจึงจีลือชาตุติดไป เพื่อนกลมกราบรับพอนอนจุลี หรือซี่กลับสมัครปักอาไฟ สวมเสื้อกรอง แม่เจ้าวิตา เหล่ากราเกรียงไกร มุ่งเวียงใจโซดาตทางตรง เราไปตึงตึงใน วิโสรัตปฏิวัติของที่ส้มอารมณ์ประสงค์ และบัลลังก์คงต้องได้แม้มันของทัพทางตรงลงมาอินทานคร อินทานคร ทัพทางตรงลงมา อ๋อ อ๋อจะมีอาทิตย์อ๋อน้องจะมีข่าวแหมพี่ดีใจเหลือเกินเราได้เจอกัน เออนี่มันที่ไหนเมืองไหนก็ไม่รู้เนี่ย มันกันก็มาแล้วก็ โอ้แหมสวัสดีครับสวัสดีด้วย สวัสดีเลย เมื่อกันแล้วก็พร้อมกันในวันนี้พี่ แฟนดีใจหนักเป็นนักหน้า อ๋อนี่น้อง เออจะเจอแล้วยังยอดเบญจกัลยาณีเฮ้ยป่วยการเปล่าๆใช่ไหม เวลานี้ถึงไม่ได้ยอดเบญจกัลยาณีเนี่ย เราก็ได้ของดีกว่านั้นที่ทำไป อะไร เสื้อยันวิเศษที่อยู่ข้างในเนี่ย มันเป็นเสื้อยันวิเศษที่เรียกว่ามีอานุภาพมาก อธิษฐานใจนะต้องการให้เป็นอาวุธมันก็จะเป็นอาวุธมาตามความปรารถนา แล้วก็ สำหรับนี่คือการโต้ นะสำหรับการตั้งรับ ก็เสื้อเกราะนี้อยู่ที่ใครแล้วก็หมายความมันจะอยู่ยงคงกระพันอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ว่าจะที่ไหนไม่อาจสามารถจะระแคะระคายผิวหนังได้ อ๋อแหมแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ดีเท่าของพี่หรอก นี่ไม้เขียนคออีสวนเจ้านะเนี่ย โอ้ได้คนซิ่งกันแล้ว เออกองเราหลับร่องนี่หน่อยไปหลับเมาบุกเบิกอยู่นี่ ขนาดอ้วนผูเข้าบัง หลอดเต็กเตอร์จอกันเป็นแถวแล้วนะนี่ นี่ภูเขาพังทลาย แต่ ภูเขาพังทลายแต่จะทำอะไรข้าพเจ้านั้นไม่ได้ข้าพเจ้ามีเสื้อกรอเอาเถอะนะเอาละเราต่างมีของดีกันคนละอย่างแม่พี่ดีใจเหลือเกินอันในเมืองได้อะไรมาบ้างไม่ครับคือว่าน้องอิทธาได้มาครับมันยังเอาผมผมได้ ก็ดีแล้วนั่น ซื้อเรียกว่าเขานั้น ว่ารถยักษ์ที่เราออกตู้นะนะเรียกว่ามาเขาปรัดร่างเรากันอยู่ได้ พวกเรากันไหมไม่ได้ได้มา อย่างท้าแต่ไว้ข้ามไปเรื่อยๆได้ได้ก็ไม่ได้ทีนี้ก็เที่ยไปก็ไม่เที่ยแต่ไหนแต่ว่าผมเมื่อเมื่อผมเมื่อเมื่อ ผมเมื่อเมื่อ อีแม่มันก็เมื่อกันนะ เอาอีกแล้วทะเลาะกันอีกแล้ว โอ้โหหลอกกันเรื่อย คนนึงกันเมื่อคนนึงกัน คนนึงนั่นตามเทียบเทียบกันตามรักภูมิรัก ไอ้คนนึงน่ะเอาคนนึงนั่นแหลม แหลมมึงว่าอะไร แหลมคือพื้นดินที่ยืนลงไปในน้ำมึงไงดีกันแหลม ไอ้ปลามันเอาอันนั้นแหละลุกเข้าไปละ เหมาะสำหรับเป็นที่จอดเรือ อ๋อแล้วมุกกูเป็นเอาจะแล้วเพื่อน ไอ้เมืองนี้ เออ คือเมืองอินทนคร เรียกไปคนนั้นมาถามดูสิ เขาทำอะไรกันนะ นี่ท่าน สวัสดี ท่านชื่ออะไรผมนี่ชื่อนายพันรอดอ๋อ กำนันพันรอด หายแล้ว เวลานี้เนื่องจากว่า ทางการบ้านเมือง ก็ได้ประกาศ ที่จะให้บรรดา ผู้ที่จะใช้ปัญญา ในการที่จะเฉลยปัญหาของเจ้าหญิง เมื่อใครสามารถเฉลยตรงกับที่ เจ้าหญิงได้เฉลยไปนั้นก็จะได้เจ้าหญิงเนี่ยเป็นรางวัลและจะได้อภิเษกแล้วก็จะได้เป็น ประมุขในราชอาณาจักรแห่งนี้อ๋อเหรอใช่เดี๋ยวครับ ที่ท่านนี่มาจากไหน เราได้เดินทางมาจากพระนครพิโสรัตน์นะเนี่ยนี่เราเป็นยุพราชเราเป็นลูกกษัตริย์เราเป็นลูกกษัตริย์โอ้นี่แล้วเลยครับถ้าอย่างนั้น ก็เชิญเลยครับเชิญเชิญนะเชิญ ก็เรียนเชิญครับ ครับนั้นเมื่อความดีใจ ลองไป แก้ปัญหานิดนึง โดยหวังได้ดอกว่า ชาวสวรรค์ สองพี่น้องต้องลงใจ ที่เร็วพลันเลิกขึ้นไป เริ่มละแทนที่สวรรค์พันได้ ไปแทนที่สวรรค์ ขอเดชะ อาจารย์เป็นคนกล่าว วันนี้ได้มีบุรุษ ซึ่งเป็นพยุพราชของราชอาณาจักรวิโสรัต เจ้าฟ้าอาทิตย์กอิทาต้องการจะมาเฉลยปัญหาของ ฟ้าหญิงมายกาพระองค์จะโปรดปราน หรือจะโปรดเกล้าให้เขาเฝ้าหรือไม่นั้น ขอให้ท่าน จงอนุญาตให้เขาเข้ามาได้พยากจะกราบลาพยากล่าวตามกระแสรับสั่ง ได้เวลาพระราชาเสด็จประทับ ได้เวลาพระราชา เสด็จประทับ โดยพ พร้อมทรัพย์พวงคณะกรรมการ พร้อมสมเด็จแห่งกรรมเหสีกับบุตรี เมียของนางสงสาร แล้วอัญเชิญ ชายทั้งสองตามต้องการ ทั้งสองกรานกราบองค์พระราชา ไปดูวงทรงรับการเคารพ กันมานอบสองงามลงตามมา โอ้ เจ้าหรือเป็นพระยุพราชของกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรวิโสรัตพระยาค่ะข้าพเจ้านี้ คือว่าอาทิตย์นะ เป็น ลูกผู้พี่ของราชอาณาจักร วิโสรัตนคร ความประสงค์เดิมที่มานั้นก็ต้องการจะมาหายอดเบญจกัลยาณี ตามความฝันของสมเด็จพระมารดานะเนื่องจากว่าพระราชบิดานั้นได้ทรงประชวร ก็สมเด็จพระมารดานั้นหรือพระชนนีของข้าพุทธเจ้านั้นก็ได้ทรงนิมิตขวัญว่าให้ข้าพเจ้านี้เดินทางเพื่อ หายอดเบญจกัลยาณีแล้วมันจะเป็นการทำลายอาถรรพ์ต่างๆที่เกิดมีอยู่ในบ้านเมืองนี้ ก็พอดีนะ ก็ได้เจอสำนักของหลวงพ่ออาจารย์ก็ได้อาศัยอยู่กับท่านท่านก็มอบของดีมาให้ก็จะมีอำนาจนะเนี่ย สามารถที่จะทำให้บ้านเมืองนี้แหลกลานเป็นจุลและก็วิจุลไปในชั่วพริบตา เอ่อข้าพเจ้านี้ก็เช่นกัน มีเสื้อยันต์วิเศษสามารถที่จะทำให้กลายเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ตามแต่จะปรารถนาแล้วก็อยู่ยงคงกระพันด้วยโอ้ เอ๊ะรู้สึกมันจะคุยโมโอ้อวดมากเกินไปเขามีดีแต่จะอวดเขาจึงได้อวดดีนะฮะ
เราไปยังสำรวมระวัง
เอานี่มาด้วยกันนะเนี่ย
ครับมาด้วยกันครับ
เออได้รู้เรื่องแล้วหรือยังเนี่ยทราบแล้วว่ามีการเฉลยปัญหา อ่าสำหรับปัญหานี่นะ จะเป็นใครก็ตามเพราะไม่ได้ระบุบ่งคุณสมบัติ ของผู้ที่จะมาเฉลย จะเป็น เศรษฐีผู้ดีหรือว่าจะเป็นสามัญอะไรนี่ก็ได้ทั้งนั้น
มีวังมั่งเรากันที่สมองงานทว่ามันสมองมันขึ้นเกิดสร้างงานเกิดใจการได้ขึ้นมาพัฒนา ได้รางวัลเจ้าหญิงทันที ไม่โกรธกับเราเราไปมาเป็นค่ายใช่ไหม ว่ารถเก่งเด้อ เรียกว่าครับไม่เป็นไหวค่าย เราเราจะเลยปัญหามัน เก่งที่ก้าวไม่นั่งตรงนู้น
เอาเถอะ
ตู้ล่าสิงโออาปรัชวังนี้
เอาเชิญลูก ขอให้เจ้านะจงดำเนินการไปตามขั้นตอนของลูกนะ ยิ่งจออย่างไรยังยังประทับดี โอ้โหสวย
สวยมาก
เมื่อโซวานี ไปตามแม่ดันร้องเจตา น้องก็ตอบแล้วเพราะตอบท่านนั้นตามปัญญาพร้อมแล้วที่จะตอบ ก่อนแรงมามาจากในฐานะไว้แจ้งกัน จะไปไม่ต่อไปอยู่ตอบที่ ทั้งสองนี้คงตอบได้ด้วยบ่ฮะ โอ้ย เธอไม่น่าเสี่ยงเลยดูสิฮะเอาปัญหา เอ่อกลุยๆอย่างนี้มาดูถามเขาแล้วก็เธออุทิศตัว เป็นรางวัลเขาเนี่ยรู้สึกมันไม่ คุ้มค่ากันเลยที่เธอน่ะต้องมาเสี่ยงนี่โชคดีนะที่ฉันไม่เป็นลูกกษัตริย์แต่เป็นคนอื่นสามัญชนแล้ว
ก็ไม่สำคัญนะหม่อมฉันนะถือว่าค่าของคนนะอยู่ที่ผลการกระทำ คนดีหรือคนชั่วนั้นนะอยู่ที่การกระทำนะ ไม่ใช่อยู่ที่สกุลชาติหรือการเกิด
เออแหมเสี่ยงนะจริงๆ
ตอบนะคนเรานะมาจากไหนไปไหน
คนเรามันก็จะมาจากไหนไปไหนก็มาจากข้างหลังแล้วก็ไปข้างหน้านะสิ
โอ้ถูก <laughs> ถูกไหมลูก
ค่ะไกลมากทีเดียว
แต่ในเมื่อ พี่ตอบแล้วถ้าเธอ เอ่อถือว่าคำตอบของพี่นะผิด ต้องมีเรื่องแน่
เอ๊ะนี่เป็นพานนี่อย่างนี้ ฮะ
ของข้าพเจ้าก็เหมือนกันถ้าหากของข้าพเจ้าผิดยังไม่ยอมเด็ดขาด
เป็นปัญหาแล้วลูก
นี่ก็ปัญหาเหมือนกัน
คนเรามาจากไหนไปไหน
มาจาก พ่อแม่
มาจากพ่อแม่จะไปไหน
กำลังจะกลับไปหาพ่อแม่
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเอาคนต่อไปนะมาทุกคนก็ให้มีโอกาส
ของฉันน่ะแหมรู้สึกว่ารัดกุมกว่าของเจ้าพี่
นะของฉันถูก
เออ สำคัญจริงตะบ้าบารมีของ แต่คนนึกไว้ตอบ ไม่รู้อะไรจะแล้ววะเนี่ย ไม่นึกไม่ออกจะแล้ว
คนเรามาจากไหน
มาจากบ้านเมืองครับ
ไปไหน
ไม่ทราบไปไหนกับเขาไปไหนกับเราไปนั่นเรามากับเขา
ฮะพอแล้ว